สวัสดีค่ะ ฝากช่องด้วยนะคะอัมพรiceland Channel วันนี้ได้มาทำคลิปวิดีโอจะไปสมาวรินทร์นะคะโอ้ตามไปดูหน่อยนะคะ ขับรถไม่ได้ขับรถเอง <laughs> ถนนหนทาง
เดินไปเล่นเฉยๆ
ถ้าเดินก็ได้เนี่ยนะอากาศดีมากวันนี้ อากาศเวอร์ฟินเวอร์ชวนชมมาดูไปชมวิวทางทิวทิศทิวทาง
แม่ตรุ
ตามมาดูนะคะจะได้เข้าสมาวรินทร์แล้วค่ะอากาศดีนะคะวันนี้ไม่ได้เดินเลย
พรุ่งนี้แดดออกเวลาก็
รถจอดนะคะไฟแดง
ไหนมันชนตรงไหนตรงนั้นเราถลอกหน่อยเดียว
รถใหม่ด้วย
ไหน
รถใหม่เลยรถเพื่อนจูบเขาจูบตูดนี่นะคะห้างสมาวรินทร์ของไอซ์แลนด์ประเทศไอซ์แลนด์นะคะวันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ
มึงพาเขามาทางนี้มั้
มาจอดทางแดดแดดเวอร์เลย
เอ๊ะมึงจอด
ฟินเวอร์เลยค่ะ
ที่จอดเราอยู่นี่เอ๊ะ
ก็บอกอยู่กล่องรวมอะไรเนี่ย
มันอยู่ไหมล่ะ
อยู่ไม่รู้
นี่น็อตมันตรงนี้คอมันนี่
ไหนอะ
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยว ปิดรถก่อน โอ้ยแดดจ้องอ่ะ หรือจะเอาลงให้ดีกว่าแล้ว
ฮะตั้งกล้องพุ่นทางในพุ่นน่ะ
โอ้
ทางไหน
นั่นว่าแล้วว่าคันได้เว้าแล้วบ่ได้เปิดเลย YouTube
ยูทูบเบอร์นะคะ
ได้ยินไหมไม่ได้เปิดช่องอีกแล้วตัดเอ้ย โอ้ยเนาะ แล้วสิบ่ได้เปิดช่องอีกแล้วบัดนี้
มาแต่คุยแล้วไม่ได้เปิดช่องเลยมีเพื่อน
เข้าไปมองคือมันไม่มองจอด
ฝากช่องด้วยนะคะอัมพรiceland channel นะคะ วันนี้กำลังจะเดินเข้าไป ชวนชม ห้างสรรพสินค้าของประเทศไอซ์แลนด์
เจ็ดเก้าแน่นอนวันนี้
ตามมาดูนะคะว่าจะมีอะไรมั่งคะ รถที่จอดรถ
นี่430579
อากาศฟินเวอร์เลยค่ะ ดูสิ
นี่ เออเข้ามาก็นี่กับปากเลย
อันนี้ฮาเคิบ
มาได้
ฮาเคิบข้างในเปิด ทุก 24 ชั่วโมงฮาเคิบไอซ์แลนด์
เจ้า จอดนี่ เขาไปยามไปเบิ่งซาลาจังหน่อยอยากไปเบิ่งเสีย บ่มีเสียใส่นอบุญเลย
มีที่จอดจักรยาน
เออเย่มันจะไปบอกตัวนี้ก็มาที่เมืองซี คือของสปีดเขาเป็นของซาลา เส้นใหม่
โฆษณาซาร่า ซาร่า
ปวดเหี่ยวได้เลย แต่จังมาเดี๋ยวนี้ใส่คุณพ่อไปใส่มาใส่
ติดตามไปดูนะคะ สมาวรินทร์
นั่นแหละ วันที่ใส่
วันนี้วันหยุดวันเสาร์ สาวๆ พาสาวๆ มาเดินห้าง ร้านเหล้า ดูร้านเหล้านะคะ แต่เราไม่ได้เข้า เราจะไปตามไปดู ร้าน นิวยอร์ก ร้านนิวยอร์ก ร้านนิวยอร์ก
เข้าห้องน้ำ
กำลังเดินนะคะกำลังเดินเข้าไปดู ในห้าง สรรพสินค้าเส้นใหญ่ของสมาวรินทร์ ที่นี่ที่ ไอซ์แลนด์ที่ประเทศไอซ์แลนด์ค่ะ
ที่นั่งอยู่ซื่อนั่งเว้ากันก็บ่
นี่ ขายร้านขายโทรศัพท์ นี่ร้านอะไรเอ่ย ถือมาแน่ถือให้แน่จะได้ทำท่า สวัสดีค่ะมาเที่ยวห้างนะคะ
<laughs> แล้วมันกลับกล้องไม่ได้เหรอ เออ มันกลับไม่ได้อะ
กลับไม่ได้
เนาะ มันกลับไม่ได้อะโทรศัพท์พี่
ตามมาดูนะคะสมองริน ช้อปปิ้งฮักเคิร์
เนี่ยมันต้องหมุนตรงเนี้ย
ได้ไหม
หมุนได้แล้วอ๋อมันมีชิงช้าด้วย ชิงช้าม้าหมุน
ไปตามมาดูขึ้นลิฟต์ ขึ้นลิฟต์ไปชั้นบนมาดู ซาร่า
ในร้านซาร่า
ไปซาร่าแล้วนะคะ โล
นี่อากาศดี คนก็มาเดินเยอะอยู่ คนมาเดินห้าง สมอลลิน
ติดตามช่อง อัมพรiceland Channel ด้วยนะคะ วันนี้จะมา ให้ดู กับสินค้าของสมาวริน ตามไปดูนะคะ
ตามไปเบิ้งบ่อยจังเลย <laughs> อ่ะติ๊ก
ตักยัง
ฮะ
ตักยัง มันตักยัง
ยังไม่ตัดด้วยล่ะ มันได้กี่นาทีอะ10 นาทีเหรอ อ๋อนี่ไงเสื้อ
ฮัลโหล ซื้อเสื้อสีชมพูไหมคะ
อันนี้
อยากได้ไหมคะ
อ่ะ ตัดแล้วมั้ง
ตัดแล้ว
9 นาที นี่ไงยายกำลังจะทำร้อยกระเป๋า
นี่ฝากช่อง อีลา ติดตามอีลา พาลุย
Channel
Channel ด้วยค่ะ ติด
มาแล้วสีแจ่มมาก
สีสวยมากเลยนะคะ นี่
เขียวนั้น
ซาร่าซาร่าดู